สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวจะมาดูพามาชมไก่บ้านป้าแมวนะคะ ว่าไก่บ้านป้าแมวมีอะไรบ้างนะ อันนี้ป้าแมวก็ บางต้นก็ <laughs> ยังยังเป็นหัวยังเป็นหน่อก็มีนะคะ ยังไม่ขึ้นสีมาก็มีนะคะ เอฟ ซี นะ เรามามาเช็คดูไก่กันค่ะ ว่ามีไก่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นไก่ตัวงามนะคะ เอฟ ซี บางถ้าเกิดเขาแก่ตัวลงไปนะเขาจะออกดำออกน้ำตาลเลยนะคะ ไก่ตัวงามนะคะนี่ไก่ตัวงามเนาะเอามาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นไก่ฝรั่งนะคะ เอฟ ซี ไก่ฝรั่งจะมีจุดขาวในใบนะคะ นี่นะคะ ไก่ตัวงาม ไก่ฝรั่ง แล้วมาต้นนี้ต้นนึงค่ะ เอฟ ซี นี่ไก่ นี่ก็เป็นไก่นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์จะออกเป็นเหลือง เหลืองในใบเขานะคะ เห็นไหมจะจะแตกต่างกันนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ไก่ตัวงาม ไก่เจ้าเล่ห์เห็นไหมคะ นี่นะ ไก่เจ้าเล่ห์เวลาเขากัดสีมาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ ถ้ายิ่งโดนแดดแล้วเขายิ่งสวยมากเลยนะคะ จะไก่เจ้าเล่ห์นะคะ ป้าแมวยังไม่มีจำนวนเลยนะ เดี๋ยวป้าแมวมีจำนวนป้าแมวจะแบ่งปันให้ค่ะ นะคะ ไก่เจ้าเล่ห์ ต่อมาก็เป็นไก่ชวนประคองค่ะ นี่นะคะ ไก่ชวนประคองค่ะ เอฟ ซี มาต้นนี้ค่ะ ไก่ฟลอริดานะคะ เอฟ ซี นี่ป้าแมวตัดหมดเลยนะ ตัดตัดให้เขา อ่าลงหัวเยอะๆ เพราะว่าอย่างเขาสูงแล้วป้าแมวจะตัดออกนะคะต้นนี้ไก่ฟลอริดาค่ะนะคะ มาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ น่าจะเป็นไก่เอ๊ะชื่อไปไหน เอาต้นนี้ก่อนป้าแมวจำได้ไก่ฟ้าพญาลอนะคะต้นนี้นะคะต้นนี้ชื่อว่าไก่ฟ้าพญาลอค่ะ เอฟ ซี จะยิ่งโดนแดดนะคะ จะกัดสีสวยมากนะคะ ไก่เศรษฐีป้าแมวก็มีนะคะ ไก่เศรษฐีต้นนี้ไม่ไม่ใช่ไก่เศรษฐีเนาะนี่ต้นนี้ชื่อ ไก่อะไรนะลืมชื่อ ซีพอทราบชื่อไก่ตัวนี้ บอกป้าแมวหน่อยนะป้าแมวก็ขายบ่อยมากเลยนะไก่ตัวเนี้ยขายบ่อยมากจนขายจนตัวเองลืมชื่อนะคะ เอฟ ซี ต้องขอโทษแต่ป้าแมวก็กราบขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ป้าแมวติดชื่อไปบ้างไม่ได้ติดชื่อบ้างนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าป้าแมวห่อกระดาษแบบนี้ไปป้าแมวก็จะเขียนชื่อติดข้างๆข้างๆกล่องไปให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะบางทีป้าแมวก็จะไม่มีไม้ปักชื่อไปในกระถางนะคะ ก่อนจะแกะกล่องกระดาษที่ห่อห่อห่อต้นไม้ไปค่ะ เอฟ ซี ป้าแมวจะเขียนชื่อติดติดข้างกล่องไปให้นะคะ เนาะถ้าถ้า เอฟ ซี ไม่แน่ใจก็ถ่ายรูปหรือโทรมาหาป้าแมวก็ได้นะคะ ป้าแมวจะติดเขียนเขียนติดชื่อข้างกล่องไปให้นะคะ ต้องกราบขอโทษ เอฟ ซี อย่างมากเลยนะคะ ไก่แก้วไพฑูรย์ป้าแมวก็มีนะคะ เอฟ ซี ไก่แก้วไพฑูรย์เนี่ยเขาจะเป็นอ่า ออก ใบชมพูทั้งใบเลยนะคะ ไก่แก้วไพฑูรย์นะ นี่ก็เป็นตระกูลไก่นะคะต้นนี้ก็เป็นไก่สุกสงวนค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไก่สุกสงวน ไก่สุกสงวนตอนนี้ป้าแมวกำลังจะโตนะคะกำลังได้ได้เข้าสองใบสามใบแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันโตสักหน่อยนึงก่อนเดี๋ยวป้าแมวก็จะมาแบ่งปันให้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นไก่อมรินทร์ค่ะ นี่นะคะ ไก่อมรินทร์จะเป็นใบเรียวยาวๆแบบนี้นะคะ เอฟ ซี มาต้นนี้จะเป็นไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีกับไก่อมรินทร์เนี่ยเขาจะคล้ายกันมากนะคะ แต่เวลากัดสีไปเขาจะสวยแตกต่างกันคนละแบบเลยค่ะ ต้นนี้เป็นออดิบด่างนะคะ เอฟ ซี ด่างสวยมากนะคะป้าแมวมีมีลูกเขาแบ่งปันนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวก็แคะจากกกเข้าไปให้ไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ นี่เป็นออดิบด่างค่ะ สวยค่ะเวลาโตขึ้นมาเขาจะด่างทุกใบแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบนะคะ เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบค่ะ เลี้ยงในบ้านก็หรือตามร้านอาหารก็ได้นะคะ สวยมากค่ะต้นนี้ค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอก็มีนะคะ เป็นต้นเดี่ยวก็มีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรบ้าง วันนี้จัดส่งให้ฟรีจ้ะ นี่นะคะ ฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวที่มาเริ่มกันที่สุรเสนนะคะ เอฟ ซี สุรเสนนะคะนี่นะเขากัดสีออกมาสวยมากนะคะป้าแมวขายให้กระถางละร้อยสามสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สุรเสนนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีสองฟอร์ม มีสองกระถางนะคะ มีสองกระถางจ้ะนี่นะคะ สุรเสนค่ะเขากัดสีมาจะสวยมากนะคะ เอาสองกระถาง เอาสองกระถางนี้ไปปลูกรวมกันยิ่งสวยมากนะคะ เอฟ ซี กระถางละร้อยสามสิบบาทส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อมาต้นนี้นะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ไม่ใช่กวนอิมนะคะ เอฟ ซี ในกลางใบเขาจะออกเป็นชมพูนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะเขาอยู่ในตับนางสงกรานต์นะป้าแมวจำชื่อไม่ได้เลยค่ะตัวนี้นะมีทั้งหมดมีมีสามต้นค่ะกระถางนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี มีอยู่กระถางเดียวจ้ะกลางใบเขาจะออกเป็นชมพูเรื่อยๆนะคะ อยู่ในตับสงกรานต์เดี๋ยวป้าแมวจะไปค้นชื่อมาให้นะคะ กระถางนี้ค่ะ มานึกต้นนี้ก่อนค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้ชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์นะคะ <laughs> ป้าแมวต้องขอโทษนะคะลืมชื่อไก่นะคะต้นนี้ชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์แล้วก็ไก่เศรษฐีก็หน้าตาจะคล้ายๆกันนะคะต้นนี้ไก่แก้วสวรรค์ต้นนี้ไก่ฟ้าพญาลอค่ะ มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี บัวหิมะนะคะ บัวหิมะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ มีอยู่สองกระถางค่ะ เอาไปกระถางละร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีอยู่สองกระถางจ้ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ มาต้นนี้ค่ะ เหลือฟอร์มกอเดียวค่ะ นางสุรสุ สุวดีนะคะ สุละสุวดีนะคะ นี่นะคะต้นนี้นะสวยมากนะคะ เอฟ ซี ฟอร์มกอนี้ป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีฟอร์มกอเดียวจ้ะส่งให้ฟรีค่ะจัดส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งจ้ะป้าแมวแบ่งไก่เจ้าเล่ห์ให้กระถางหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมว เอฟ ซี ว่าป้าแมวมีเยอะแยะเก็บไว้ทำไมแบ่งสักกระถางอ่ะป้าแมวแบ่งให้นะคะ กระถางนี้ป้าแมวเลือกมาสวยมากนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไก่เจ้าเล่ห์จ้ะต่อมาค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์หลอดใหม่มาก็ป้ายสวยนะคะ เอฟ ซี เทพเทวฤทธิ์กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ มาด้านนี้ค่ะ สวยมากนะคะอันนี้เป็นเป็นไม้ สร้างหัวแล้วนะคะเริ่มมีน้องออกมาแล้วนะนี่นะคะ เพชรบ้านปทุมค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว บ้างหกนิ้วบ้างนะคะ ทุกกระถางเลยนะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ เพชรบ้านปทุมค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ กัดสีสวยจ้ะหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะสามต้นฟอร์มใหญ่นะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วเลยนะจ๊ะป้าแมวขอร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ ต่อมาถามหาป้าแมวมีบ้างไหมนะคะ เกาะเกร็ดนะคะ เอฟ ซี เกาะเกร็ดนี่นะคะ เกาะเกร็ด สวยมากนะคะ เกาะเกร็ดเจนสองนะ มีมาให้สองกระถางนะคะ มีมาสองกระถางค่ะ กระถางละร้อยสามสิบบาทค่ะ กระถางละร้อยสามสิบบาทนะคะ ด้านนี้กัดสีมาแล้วค่ะอันนี้เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ ยุบไปนะป้าแมวตัดไปนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ เอฟ ซี ทศกัณฐ์นะคะ ขออยู่ที่ร้อยสามสิบบาทจ้ะ นะคะ ด้านนี้เป็นฮองเฮาค่ะ ฮองเฮาคู่กับสีปาดนะคะ ฮองเฮา ฮองเฮาเนี่ยเป็นบอนเก่าที่หายากนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็มีเยอะบางบางที่ก็ไม่มีเลยนะฮองเฮานะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ฮองเฮากับคู่ไปกับสีปาดนะคะป้าแมวขออยู่ที่ร้อยสามสิบบาทค่ะถางนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาด้านนี้ค่ะมีฮองเฮานะคะ ในกระถางนี้มีสองต้น ก็ขออยู่ที่ร้อยสามสิบบาทเท่ากันนะคะ นะคะ ต้นนี้ฮองเฮามีอยู่ ต้นเดียว ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่เลยป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วย เอฟ ป้าแมวสักสามกระถางนะคะ ช่วยป้าแมวหน่อยเนาะป้าแมวขอเป็นการโอนนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ ป้าแมวก็ลำบากค่ะป้าแมวก็เข้าใจนะคะว่า เอฟ ซี ก็ลำบากก็ต้องขอขอบคุณและขอโทษอย่างมากนะคะ เพราะว่าป้าแมวมีค่าใช้จ่ายเยอะเลยค่ะ เอฟ ซี จ๋าเพราะว่าไม่ได้อ้างแต่แม่ไม่สบายนะ คือเงินน่ะมันต้องใช้ทุกวันเลยค่ะเอาเอาพังหมดแล้ว เพราะต้องค่าใช้จ่ายแพมเพิร์ส คือใช้ อ่ายี่สิบสี่ชิ้น วันหนึ่งอ่ะใช้วันหนึ่งกับหนึ่งคืนคือแปดชิ้นค่ะ เอฟ ซี นะคะ กล่องหนึ่งของผู้ใหญ่มันมียี่สิบสี่ชิ้นป้าแมวซื้อมาก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็คือ อาทิตย์หนึ่งก็ต้องใช้ถึงถึงถึงสองสองห่อจ้ะ นะคะ ต่อมาเป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ สีบุรีรัมย์กัดสีสวยๆเลยนะคะ นี่นะมีมากระถางเดียวค่ะ ขอร้อยสามสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้นะคะ ไก่ทองนะคะ ไก่ทองกัดสีสวยในกระถางนี้มีสองต้นค่ะนี่นะคะ ฟอร์มสวยเลยนะคะ เอฟ ซี ขออยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะคะ ไก่ทองค่ะร้อยสามสิบบาทจ้ะ นางรากสดนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เอฟ ซี คู่ไปกับ ต้นนี้ จะใช่เบญจรงค์น้ำทองนะคะ ด่างมาแบบนี้นะคะ เปิดด่างแบบนี้เนาะ ขออยู่ที่ เอาร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยยี่สิบบาทจ้ะนะคะ ชายชนค่ะชายชนในกระถางนี้มีสองต้น สองต้น สามต้นนะคะ เอฟ ซี สามได้ไปสามต้นเลยนะชายชนนะคะชายชนนะคะได้ไปสามต้นเลยเนาะนี่นะคะด่างเปิดแดงมาสวยมากนะคะได้ไปสามต้นเลยนะคะ สามต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทค่ะชายชนนะคะฟอร์มกอมีสามต้นนะ ต่อมาเป็นเท้าทองอินค่ะ เท้าทองอินกระถางนี้หลอดใหม่มาป้ายสวยมากนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะจัดส่งให้ฟรีค่ะ มาด้านนี้ค่ะรักเอยนะคะรักเอย รักเอยต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้มัน จะใช่พรเจ้าสัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะต้นนี้นะคู่ไปกับรักเอยเลยนะคะรักเอยด่างด่างสวยมากค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นะคะใบรักเอยนะ กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่ ร้อยยี่สิบบาทจ้ะร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นฮกหลงบุษบานะคะฮกหลงบุษบานะคะ เอฟ ซี เขาจะกัดสีออกหมด เลยนะคะกระดูกกระดูกเขาเขียวนี่ก็จะไม่เห็นเลยนะคะจะออกเป็นชมพูทั้งหมดเลยนะคะ ป้าแมวฟอร์มกอทั้งหมดนะคะนี่นะเป็นฟอร์มกอนะคะ ป้าแมวขายให้ฟอร์มกอละสี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะสี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี ฟอร์มกอละสี่บาทร้อยบาทส่งให้ฟรีจ้ะนี่นะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะแม่พันธุ์ป้าแมวเลี้ยงไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะนี่นะคะพระนางสุรสวัสดีนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเขาจะกัดสีมา เป็นแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี แล้วสีเขาจะเข้มขึ้นนะคะเข้มขึ้นนะคะพระนางสุรสวดีนะคะที่ป้าแมวขายไปมีกระถางหนึ่งนะคะค่ะ เอฟ ซี นี่นะจ๊ะ เอฟ ซี บางท่านก็บอนกลุ้มใจบอนมาถึงบอนค่ะบางท่านก็บอกป้าแมวบอนมันใบไหม้แบบเนี้ยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลยแบบนี้ เอฟ ซี ตัดทิ้งนะคะนี่ป้าแมวก็ เอาไว้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนจะตัดทิ้งป้าแมวตัดทิ้งเลยนะคะเด็ดทิ้งไปเลยนะคะเนี่ยเด็ดทิ้งไปแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องไปกลัวตัดตัดถึง ใบล่างไปเลยนะคะตัดถึงก้านข้างล่างไปเลยเนาะแล้วก็เอายาที่ป้าแมวให้แจก เอฟ ซี ไปนะคะฉีด ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะทางใบแล้วก็ตามกกได้นะคะเพราะว่าตอนเนี้ยทั้งฝน ทั้งร้อนนะคะ เอฟ ซี ทั้งฝนทั้งร้อนเลยนะ แล้วแต่บางท่านก็คือเอาไว้ในตู้มากๆก็คือไม่ได้เปิดตู้เลยอ่ะ มันก็จะมีอากาศแบบอบอ้าวเนาะกับใบบางที ใบถึงกับยุบได้นะคะยุบได้เลยนะอันนี้ป้าแมวเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ เอฟ ซี ใบมันก็จะออกไหมอย่างนี้แต่ของป้าแมวจะไม่ค่อยมีไหมนะนี่นะคะ เอฟ ซี จะไม่ค่อยมีไหมจะเป็นใบที่เงาเงางามอะค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวพาชมนะ ป้าแมวก็จะเลี้ยงใส่กล่องใส่กล่องไว้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนางรากสดเทวีของป้าแมวก็จะเลี้ยงไว้แบบนี้อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะถ้าจะซื้อนางรากสดฟอร์มกอใหญ่ๆแบบเนี้ยสร้างหัวแบบนี้ป้าแมวก็ขายให้นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวขายให้อยู่ที่ เอาสองร้อยพร้อมส่งนะคะฟอร์มกอละสองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะเป็นฟอร์มกอเลยไซส์ใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี เห็นนะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้ที่ท่านใดสั่งบอนสีของบ้านยาย ป้าแมวจะไปเอาบอนสีของบ้านยายมาพรุ่งนี้ พักบอนไว้หนึ่งวัน แล้วป้าแมวก็จะจัดแพ็คส่งให้นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวขอแจ้งข่าวก่อนเนาะ เพราะว่าว่ายายอ่ะเขาเลี้ยงบอนในตู้ ป้าแมวต้องพรุ่งนี้ต้องเอารถวิ่งไปรับบอนมา แล้วมาพักไว้บ้านป้าแมวคือหนึ่งวัน รุ่งขึ้นป้าแมวจัดการแพ็คให้นะคะ คือมาถึงแล้วป้าแมวจะไม่แพ็ค จะไม่แพ็คบอนส่งให้นะคะ ต้องพักบอนก่อน ให้น้องเขาปรับสภาพอากาศให้ได้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวก็จะไปเลือกต้นแข็งแรง ต้นสวยๆให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ส่วนใบช้ำฉาที่ค้างป้าแมวตกค้างไว้ป้าแมวจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษมาอีกครั้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ซึ่งอากาศมันไม่อำนวยให้ป้าแมวเลยนะคะ ตอนนี้ฟ้าโปร่งปลอดปลอดดีแล้วนะป้าแมวก็ส่งให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า